นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นมานะคะ ก็อืมนะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน เจ สิบเอ็ด และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หรือ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่
ฝนตก
บ้านรั่ว
ซื้อสี
ช่างทา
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 บ้านรั่ว
ซื้อสี
หยุดรั่วไม่รู้จบใช้
สีกันรั่วซึม ที โอ เอ Roof Seal
เนื้อสียืดหยุ่นห้าเท่า ปิดรอยแตกร้าว
ช่างทาและทา
บ้านไม่รั่ว เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือหลังคามี ที โอ เอ สองศูนย์
นี่มันดอยอะไรอ่ะ
ก็พี่กินแล้วพี่ก็เช็ดอย่างนี้ไง ถ้าพี่พี่สาบานไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีคนอื่นเนี่ย ขอให้ฟ้าผ่าพี่ ตายตอนนี้เลยนะจ๊ะ
กล้าอย่างเนี้ยก็เพราะรู้นะสิว่าใช้กระเบื้องจตุรอนตาเพชรแกร่งเหนือใครด้วยหลอนมากถึงสี่หลอนจะแดดจ้าฝนกระหน่ำเรื่องหนักๆแค่ไหนก็สบาย เรียกหาจตุรอนกระเบื้องจตุรอนตราเพชร
สารพันเรื่องวัสดุตกแต่งก่อสร้างแก้ปัญหาต้อง Changru Kubaan รู้รอบบ้านทาง MCOT1 เวลา หกโมงเย็นทุกวัน เนชั่นทีวีตีห้าครึ่งวันอาทิตย์ Home Channel เวลา สองทุ่มวันอังคารพุธศุกร์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า บ่ายสามโมงเสาร์อาทิตย์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า สิบเอ็ดโมงวันอาทิตย์ ถามผ่านไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ สนับสนุนโดย เสือมอต้า ปูนก่อ ปูนฉาบสำเร็จรูปสำหรับอิฐมวลเบา อิฐมอญต้องเสือมอต้า สอบถามโทร ศูนย์ สอง ห้า แปด หก สอง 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 มิสเตอร์เพนท์แอนด์วูดแคร์จำหน่ายสีนิปปอน สีจอตัน เคมีภัณฑ์ก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้สโดลีน บอนเด็กกว่า สิบ สาขาทั่วประเทศ สอบถามโทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ถึง ห้า ศูนย์ สอง หก สอง สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ชไนเดอร์การ์ด ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน สอบถามโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า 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 สีนิปปอนวีนิเล็กไฮบริดชิล ท่อตราช้าง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ ทั้งท่อ พี วี ซี พี อี และท่อ พี พี อาร์ ตราช้าง สอบถามโทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ แปด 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 เดอะทรีซอสซิ่งครบและถูกทุกสินค้าก่อสร้างตกแต่งและบ้านสำเร็จรูปโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเคในช่วงกูรูเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ยังคงพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เคอยู่กับกูรูผู้เชี่ยวชาญในด้านการออกแบบคอนกรีต แล้วก็วันนี้นะคะเรามาพบกับดรเฉลิมชัยวานิชล้ำเลิศกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือในแต่ละสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้ในเรื่องของโครงสร้างอ่ะที่เค ได้พบกับกูรูหลายท่านมากเลยนะคะ เขาก็จะมีพูดคุยเกี่ยวกับความยั่งยืนของงานบ้าง หรือว่ารูปแบบโครงสร้างตั้งแต่ตอนการทำงานการขั้นตอนการออกแบบหลายอย่างมากมายเลยเกี่ยวกับโครงสร้าง
ครับ
ทีเนี้ยพอมันมาถึงในเรื่องของคอนกรีต ซึ่งจะใช้คำว่ามีส่วนสำคัญในเรื่องของงานโครงสร้างใช่ไหมคะ
อือฮึ
อาจารย์มีอะไรจะมาฝากกับผู้ชมรายการดีกว่า
อ๋อ ก็สำหรับครั้งนี้นะครับอ่าผมจะแนะนำคอนกรีตพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า
อืม
Self Compacting Concrete
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยอ่าก็ตามความหมายของชื่อเขานะครับ Self Compacting Concrete ก็คือคอนกรีตที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยคนหรือว่าแรงงานในการช่วยกันอ่าเข้าแบบ หมายหมายความว่าไม่ต้องไม่ต้องจี้กระทุ้งอะไรมากนัก
หมาย อ๋อ อ้าว แล้วทำไมถึงต้องจี้กระทุ้งอะคะ
โอเค
หมายถึงว่าไอ้การจี้กระทุ้งนี่มันมันเกิดจากอะไรยังไงทำไมถึงถึงถึงต้องจี้กระทุ้ง
คือปกติแล้วเนี่ยอ่าเวลาเราจะขึ้นรูปชิ้นงานโครงสร้างคอนกรีตนะครับเราก็จะต้องพิจารณาถึงว่าอาอยากให้รูปร่างของชิ้นงานเป็นยังไงซึ่งดีไซเนอร์เขาดีไซน์มาอยู่แล้วแหละว่ามีแบบมีเหล็กเสริมมีอะไรด้านในแต่นี้บางบางกรณีเนี่ยมันไม่สามารถจี้เขย่าได้ง่ายๆคือว่าอาจจะเป็นชิ้นงานที่มีความลึกสูงหรือว่ามีเหล็กจำนวนมาก
ค่ะ คือ เสาคานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่า
ก็คือในกรณีที่ขึ้นเสาขึ้นคานเนี่ยแน่นอนมันจะมีความสูง
ความสูงมีอะไรมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
และทีนี้ในบางครั้งคอนกรีตทำกันขึ้นมาหรือว่า
ที่ใช้งานทั่วไป
ที่ใช้งานทั่วไปคอนกรีตทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันมันไม่ตอบโจทย์ตรงนี้คือมันใส่เข้าไปแล้วแล้วจี้ไม่ถึงหรือว่าเคาะไม่ไม่ได้ดีพอมันก็ไม่สามารถที่จะเต็มแบบได้บางครั้งมันจะเกิดปัญหาว่าเวลาเราแกะแบบออกมาแล้วเนี่ยเห็นเป็นโพรงหรือว่าไม่เต็มแบบ
ค่ะ ค่ะ แกะแล้วมีโพรง ค่ะ
อะไรพวกนี้
อ๋อ ก็คืออันนั้นเป็นปัญหาที่ที่เกิดจึงเกิดเกิดขึ้นจากคอนกรีตธรรมดาทั่วไป
นั่นนะ ครับ ใช่ครับ
ที่ที่เขาผสมแล้วก็ใส่ลงไปแล้วไม่สามารถกระทุ้งได้
ใช่ครับ ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันกระทุ้งได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้หรอเช่นการเทพื้นซึ่งไม่ได้มีความลึก
ที่จริงแล้วใช้คอนกรีตธรรมดาก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าคอนกรีตชนิดพิเศษที่ว่าเนี่ยมันจะสามารถทำพื้นที่ได้มากกว่าในเวลาที่เท่าๆกัน
อืม
คือเสียเวลาเท่ากันแต่ว่าคุณได้ชิ้นงานเสร็จแป๊บเดียว
ตัวตัวที่อาจารย์บอกนี่ใช่ไหมคะ self compacting
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าไอ้ไอ้ self compacting ที่อาจารย์อยากจะบอกเนี่ยมันคืออะไร
<laughs> โอเค
ทีนี้ที่อาจารย์บอกว่ามันมันสามารถเหมือนว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นจากวัสดุเลยมันต่างกันกับ
โอเค
คอนกรีตธรรมดาทั่วไปไหม
ก็วัสดุหลักของ Self Compacting Concrete ก็จะมีหินทรายปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็
ค่ะ
น้ำ น้ำยาละ น่าจะมีเจ้าวัสดุประสานชนิดอื่นๆมาใช้ทดแทนซีเมนต์
ใช้ทดแทนซีเมนต์
ใช้ผสมไปกับซีเมนต์นะครับเป็นวัสดุผงเจ้าคอนกรีตตัวนี้จำเป็นต้องมีวัสดุผงมากกว่าคอนกรีตทั่วๆไปคอนกรีตทั่วไปเนี่ยจะใช้ปูนซีเมนต์หรือวัสดุผงอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรของคอนกรีตตัวนี้มันจะอยู่แถวห้าร้อย
ค่ะ อ
พอืทีนี้ด้วยความที่ปริมาณมันมันสูงใช่ไหมครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
ม
ดีไซเนอร์ที่จะดีไซน์เจ้าคอนกรีตประเภทนี้เลยมักจะใช้วัสดุอย่างอื่น
ค่ะ เข้ามาช่วยทดแทนเหมือนยังเอาอาจจะเอาเท่าลอยหรืออาจจะเอาอะไรเข้ามาทดแทนด้วย
ทดแทน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคเหมือนอย่างภาพที่อาจารย์เปิดนี่ใช่ไหมคะที่ว่ามี
ครับ
ในส่วนสัดส่วนของคอนกรีตตัวเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น หินก็จะมีปริมาณมากกว่าทรายหน่อยนึง
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราก็ใช้ตัวคอนกรีต ส่วนหนึ่ง
ที่เป็นเอส ครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็น self compacting เนี่ย
ครับ
เราจะลดปริมาณหินลงเหรอคะ
ใช่ครับเราจำเป็นต้องลดหินลงเพราะว่าปริมาณหินที่มากๆเนี่ยเวลาเราเทคอนกรีตไปเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่คอนกรีตมันจะไม่เต็มแบบเนี่ยมันเกิดมาจากว่าหินเนี่ยมันไปชนกับเหล็ก
ค่ะ
แล้วก็ไปชนกันเองแล้วมันก็บล็อกเกิดการบล็อกเกิดการอะไรพวกนี้มาเลยว่าถ้ามีหินเยอะๆเนี่ยยังไงก็ต้องจี้เขย่า
ค่ะ อ
ทีนี้ ถ้าเราลดปริมาณหินลงส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราไปเพิ่มวัสดุประสานหรือพวกซีเมนต์เข้าไป
ืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราไปเพิ่มเนื้อซีเมนต์เพส
อืม
นะครับมันก็จะทำให้ว่าคอนกรีตตัวนี้ซีเมนต์เพสสูงกว่าปกติแล้วสามารถพาหินพาทรายไปได้ทุกที่ที่เขาสามารถไหลไปได้
คำถามคือมันพาไปยังไงคะในเมื่อมันก็คือคอนกรีตเหมือนกันในในในสัดส่วนที่อาจารย์บอกเคนะ
<laughs> ครับผม
ไม่เห็นจะมี
ไม่มีอะไรต่างกันเพราะว่าวัตถุดิบมันเหมือนกัน
ใช่คือ ใช่
แต่ทีนี้เนี่ย ปกติคอนกรีตในยุคปัจจุบันนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบปีช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะใช้สารเคมีผสมคอนกรีต ด้วยส่วนใหญ่อะใช้
ค่ะเพื่อเพื่อเหมือนแบบเพิ่มความหน่วงบ้างทำให้แข็ง่แรงขึ้นไวอันนี้เครู้
นะครับ เพื่อเพิ่ม ใช เพื่อเพื่อเพิ่มฟังก์ชันบางอย่างให้คอนกรีตทีนี้เนี่ยเจ้า
ใช่
Self Compacting Concrete เนี่ยก็ต้องการสารลดน้ำในสัดส่วนที่มากกว่าคอนกรีตปกติอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าหลักการของเขาก็คือว่าให้สารเคมีตัวเนี้ยใส่เข้าไปในคอนกรีตแล้วไปเกาะที่ผิวของซีเมนต์
ค่ะ ไปเกาะที่ซีเมนต์
ใช่แล้วทำให้เม็ดซีเมนต์เขาเนี่ยผลักออกจากกันเหมือนเป็นแม่เหล็กที่ขั้วเดียวกันเนี่ยครับเขาจะผลักคือแยกืแยกออกจากกันไม่เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะฉะนั้นพอเราผสมออกมาแล้วเนี่ยโดย
อ ม
nature ของเขาคือซีเมนต์ไม่ค่อยชอบอยู่ใกล้กัน
หมายถึงว่าถ้าเป็น self compacting
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นซีเมนต์ปกติจะยึดเกาะตัวกันอย่างนี้เหรอ
โดยถูกครับ
อ๋อ
ปกติเวลาถ้าเราใส่ซีเมนต์ลงไปในน้ำมันจะวิ่งหากันครับ
อืมแต่ว่าถ้าเรามีเคมีตัวนี้ลงไปเติมลงไปด้วยใน self compacting เนี่ยมันจะแยกตัวจากกัน
ครับครับ
อ๋อเหมือนน้ำมันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันจะให้ feeling ที่แบบว่าเขาไม่อยู่ด้วยกันอย่างนี้เหรอ
ก็ ไม่ถึงขนาดนั้น ใช่ๆมันก็เลยจะเป็นลักษณะว่าคอนกรีตเนี่ย มันจะดูเหมือนมันมันไหลนะโดยพฤติกรรมมันมันไหลได้มันเคลื่อนที่เหมือนเหมือนของเหลวแต่ว่าเจ้าของเหลวตัวเนี้ยมันเป็นของเหลวที่ประกอบไปด้วยเม็ดซีเมนต์เยอะๆแล้วก็มีสารเคมีด้วยมันเป็นของแข็งไม่ไม่ขออภัยไม่ใช่ของแข็งมันคือของเหลวที่ค่อนข้างมีลักษณะเหมือนเหมือนเหนียวๆอะครับมีความเหนียืวสูงกว่าคอนกรีตปกติสูงกว่าซีเมนต์เพจของคอนกรีตปกติ
ค่ะ อ ม แต่อาจารย์ อาจารย์ใช้คำว่าไหลเลยนะ
มันไหลมันไหลครับผม
คือ
ผมมีวิดีโอพิสูจน์ให้ดูว่าว่ามันไหลได้
โอเค คือแสดงว่ารูปแบบการ แล้วรูปแบบการทำงานของเขาถ้าอย่างนั้นนะถ้าถ้าอาจารย์พูดว่าเป็นของเหลวด้วยไหลด้วยให้ความรู้สึกเลยว่าไม่แข็งแรงแน่ๆเลย
ครับ อ๋อ
กำลังล่ะ
กำลังของคอนกรีตประเภทนี้เนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับอยู่แถวแถว พัน เค เอส ซีที่
อ
ยี่สิบแปืดวัน
ม
ปกติคอนกรีตทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบ คอนกรีตใช้งานทั่วไป
ใช่
ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณใส่ซีเมนต์ล้วนไม่มีวัสดุทดแทนนะพันหนึ่งถ้าใส่วัสดุทดแทนมันก็จะปรับเปลี่ยนกำลังอัดได้ตามแต่สัดส่วน
ค่ะ วัสดุทดแทนเหมือนก็คืออาจจะเอาท่อลอยเข้ามาเอาวัสดุเป็นแกลบเป็นอะไรเออ
เต้าลอยหรือ หรือพวกผงแกลบขี้เถ้าอะไรพวกนี้ครับ
เข้ามาเนี่ยก็คือลดต่ำกว่าพันแต่ว่าพันหนึ่งนี่โหดมากนะคะอาจารย์
ก็มันไม่ค่อยเหมาะกับการสร้างบ้านชั้นเดียวสองชั้นสำหรับอยู่อาศัยอะครับมันเหมาะสำหรับพวกโครงสร้างใหญ่มากๆที่ต้องการกำลังสูงๆ
อ
มันเหมาะกับเช่นืสะพานใหญ่ๆหรือว่าพวกโครงสร้างตึกสูงๆอาคารสูงๆอะครับคอนโดมิเนียม
ม อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเหมาะเพราะกำลังหรือมันเหมาะเพราะอย่างอื่น
มองในแง่ของกำลังโดยที่เราเราไม่พยายามทำให้เขากำลังต่ำลงอะนะเอาแบบผสมมาเดิมๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันจะไปเหมาะกับพวกชิ้นส่วนใหญ่ๆพวกนั้นแต่ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราสามารถลดกำลังของเขาลงมาได้ในในโซนที่ใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
แทบจะทั่วไป
แต่ราคาแพงไงใช่ไหม
ทุกวันนี้เราก็พยายามทำวิจัยเพื่อให้ใช้ปริมาณซีเมนต์
<laughs> สามารถใช้ได้จริง
เทียบเท่ากันกับคอนกรีตปกติคอนกรีตทั่วไป
อ๋อ
นะครับ
แล้วก็เอ่อความความแข็งแรงแล้วทีนี้ ถ้าในเมื่อ ณตอนนี้เนี่ยฟังดูแล้วก็คือมันมันสามารถเคลื่อนที่ได้มันเหลว
เคลื่อนที่ได้มันมันค่อนข้างเหลว
แล้วเราจะไปใช้ในงานในลักษณะไหนถ้าเราไม่พูดเรื่องกำลัง เพราะอาจารย์ถ้าเราพูดเรื่องกำลังเนี่ยมัน compare ได้ชัดอยู่แล้วว่าบ้านทั่วไปอ่ะเราใช้ strength แค่สองร้อยสี่สิบหรือว่า
ครับ ครับ
สามร้อยยี่สิบเนี่ยเต็มที่แล้วไม่รู้จะไปแข็งกว่านี้เพื่อหรือว่ามีกำลังมากกว่านี้เพื่อแต่ว่าในกรณีที่เราถ้าเราต้องการทำสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆเช่นจะอาคารใหญ่ตอม่อทางด่วนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องใช้หลักพันแล้วถ้าเราไม่พูดถึงตัวกำลังอะคะเพราะอะไรถึงต้องใช้เขา
ครับ ถ้าเป็นพวกชิ้นงานที่ ทางสถาปัตยกรรมมีรูปร่างค่อนข้างซับซ้อนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าทางวิศวะถ้าถ้าดีไซเนอร์ออกแบบมาเป็นโครงสร้างชนิดพิเศษ Composite Material ซึ่งจำเป็นต้องใช้เหล็กเยอะหรือว่ารูปร่างของเขาเนี่ยไม่เอื้อต่อการที่จะเอาอุปกรณ์ในการจี้เขย่าปกติในที่เราใช้กันอยู่ในในในทั่วไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมาะกับพวกอุปกรณ์จี้เขย่าพวกนั้นปุ๊บเราจำเป็นจะต้องหาคอนกรีตชนิดพิเศษ
ที่สามารถเคลื่อนตัวได้
ชัวร์การันตีได้ว่าสามารถจะใส่เข้าเต็มแบบได้ไม่ว่าแบบจะมีรูปร่างหน้าตายังไง
อ๋อแล้วก็ตัววิดีโอที่อาจารย์เตรียมมาเนี่ย
ครับ
จะแสดงให้เราเห็นได้ใช่ไหมคะว่ามันสามารถเคลื่อนตัว
ครับ ใช่
จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งที่น่าแปลกใจเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันคือเคว่ามันมันน่าแปลกมากกับการกับการเคลื่อนตัวในลักษณะนี้เพราะว่าเพราะว่าตัวคอนกรีตลักษณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหินอยู่ในนั้นไงก็อย่างอาจารย์ว่าหินที่มันไปผ่านเหล็กผ่านอะไรมันต้อง
ใช่ครับ
stuck ไงมันต้องหยุดมันต้องไม่ไปไปต่อไม่ได้ไง
ใช่ครับ อืมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเราดีไซน์มาจากเราทดลองแล้วนะครับว่าหินปริมาตรที่ควรจะเป็นเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่เพื่อให้
อ่า หมายถึงว่าขนาดด้วยปะคะเกี่ยวไหม
ขขนาดของหินก็เกี่ยวเพราะขนาดหินเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าไอ้ตัวช่องว่างที่เราจะให้เขาไหลไปเองเนี่ยครับมันมีขนาดเท่าไหร่หินของเรายังไงก็ต้องเล็กกว่าช่องว่างอันเนี้ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
basic ของทุกคอนกรีตอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าใหญ่กว่าช่องว่างมันก็ต้องบล็อกใช่ไหมครับต้องเล็กกว่าช่องว่างแล้วนอกเหนือไปจากเรื่องขนาดแล้วเนี่ยปริมาณทั้งหมดของคอนของเจ้าหินที่อยู่ในคอนกรีตเนี่ยก็คือจะลดน้อยลงกว่าคอนกรีตปกติลงไปน่าจะยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม ใช่แต่สมมติดูจากภาพเนี่ยมันทยอยเทลงมาแล้วเนี่ยก็อย่างที่
ก็ ใช่ครับก็ยังเห็นหินอยู่เยอะเป็นปกติ
คืออย่างเงี้ย ไม่หินมันต้องจมสิ
อ๋ออันนี้เนื่องจากว่าเจ้า phase ที่เป็นของเหลวของเราหรือว่าเจ้า cement paste เนี่ย
ค่ะ
มันอุดมไปด้วยเม็ดซีเมนต์ไงครับอุดมไปด้วยวัสดุผงมันไม่ได้อุดมไปด้วยน้ำนะถ้าเกิดเป็นคอนกรีตปกติเนี่ยจะใช้น้ำอยู่แถวๆประมาณสองร้อยกิโลกรัม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยใช้น้ำอยู่แค่แถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่แต่ว่าถึงให้เราใช้น้ำน้อยลงไม่แต่
ปรากฏว่าน้ำน้ำก็น้อยกว่าซีเมนต์ก็เยอะกว่า
อ๋อ
ซีเมนต์คอนกรีตทั่วไปอยู่แถวๆสามร้อยห้าสิบตัวนี้อยู่แถวๆห้าร้อย
เอาซีเมนต์เยอะขึ้นแต่น้ำน้อยลงงั้นแปลว่ามันต้องจับก้อนเหนียวขึ้นแต่ทำไมมันถึง
ใช่ ถูกตอนนี้มันไหลเลยเห็นไหม
ใช่ทำไมถึงได้ไหลเป็นน้ำแบบนี้อะคะ
ก็ด้วยกระบวนการทางทางเคมีที่ผมบอกไงครับว่าสารลดน้ำที่จะไปเกาะที่เม็ดซีเมนต์เนี่ยมันไปทำให้เม็ดซีเมนต์มันผลักกันเพราะฉะนั้นตัวเม็ดซีเมนต์เองเนี่ย
มันผลัก
มันจะอยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้มันมันก็จะพยายามจะผลักซึ่งกันและกัน
อ๋อ
มันก็เลยเป็นลักษณะของมัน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 ไหลไปตามแบบที่เรามี
ตามแบบที่วางก็อันนี้ก็คืออย่างอย่างถ้าตามวิดีโอเหมือนที่อาจารย์บอกเลยก็คือว่ามันสามารถที่เราจะมั่นใจได้ว่าเนี่ยจะเต็มละจะเต็มไปในพื้นที่ที่เรามองไม่เห็นถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เคลื่อนที่ได้อ่าใกล้เคียงพวกน้ำเลยล่ะครับคือสามารถทำโครงสร้างซึ่งมีเป็นรูปร่างยากๆแปลกๆเป็นเกลียวเป็นอะไรก็ได้ถ้าเราสามารถทำแบบได้นะเขาก็สามารถเลี้ยวไปให้เราได้
อืมอันนี้มันก็เลยเป็นเป็นคอนกรีตชนิดพิเศษเลยจริงๆแล้วเขาสามแล้วเขาก็จะดันตัวเองขึ้นในกรณีที่เกิดว่าตามภาพนี้คือเขาจะดันตัวเองขึ้นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็เนี่ยครับตามอันนี้เลยครับแล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยหินมันก็ลอยขึ้นมาด้านบนด้วยคือหินมันกระจายตัวสม่ำเสมอในเนื้อคอนกรีตนะหินมันไม่ได้จมอยู่ข้างล่าง
ใช่หินที่ ใช่เพราะปกติต้องจมหมายถึงว่าคอนกรีตปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ ทั่วๆไป มากๆหินก็จะจม
หินก็จะลงอยู่ข้างล่างแล้วก็แยกตามชั้นแล้วก็เป็นทรายแล้วก็เป็นคอนกรีตซึ่งข้างบนก็อาจจะเปราะหรือว่า
ถูกครับ ถูกครับ
crack ง่ายกว่า
แต่อันเนี้ยไม่มีไม่มีกรณีนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าถึงเราจะเห็นเขาลักษณะเป็นของเหลวเนี่ยแต่มันเป็นของเหลวที่อุดมไปด้วยเม็ดของแข็งทั้งนั้นเลย
อ
หินไม่สามารถจมได้ครับสำหรับกรณีนี้
ืม อ
เพราะฉะนั้นืการกระจายตัวของหินเนี่ยจะจะดีกว่าคอนกรีตทั่วไปเยอะเลย
ม เข้าใจแล้ว
จะสม่ำเสมอครับ
แล้ว แสดงว่าแต่ว่าพูดง่ายๆอาจารย์มองว่าลักษณะของเอ่อคอนกรีตประเภทนี้เนี่ยมักจะใช้ในสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมใหญ่ๆหรือว่าเป็นพวกการสร้างงานใหญ่ๆยากๆคือบ้านเนี่ยไม่เหมาะ
งานยากๆครับงานดีไซน์ ยากๆอ่าบ้านเหมาะกับกรณีที่เป็นพวก ชิ้นงานหล่อสำเร็จครับคอนกรีตหล่อสำเร็จรูปพวกบ้านแบบ precast เนี่ยครับ
Precast อย่างนี้ แสดงว่าเดี๋ยวนะแสดงว่าถ้าในกรณีนี้นี่เคอาจจะแบบว่าเข้าแบบเป็นรูปบ้านการ์ตูนที่เคอยากจะได้ปุ๊บแล้วเคก็ฉีดตัวนี้ไปปุ๊บ
ครับ ครับ
บ้านเคออกมาเป็นบล็อกเลยเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็ได้ตามแบบเลยครับ ก็
แล้วก็ได้ strength
ได้ strength ด้วย
เป็นพันด้วย
ก็จะเป็นพันที่ประมาณ ยี่สิบแปด วัน แต่ว่าท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือวันเดียวเนี่ยก็ สองถึงสามร้อย ตามที่อยากได้ในการสร้างบ้านเนี่ยก็ได้แล้วครับแปลว่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้แล้ว
ใช่ครับถ้าคุณเคหล่อเป็นเป็นบ้านที่อยากได้ไว้แล้วก็เทไป ยี่สิบสี่ชั่วโมงแกะแบบแล้วอยู่ได้เลยครับ
ค่ะ
รับน้ำหนักได้เลย
โอ้โหนะคะวันนี้เราได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของคอนกรีตชนิดพิเศษตัว Self Compacting Cement แล้วก็เราจะลงไปในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกแล้วก็เคยังมีอะไรที่อยากรู้อีกแล้วถ้าเกิดว่าเคจะทำบ้านแบบที่ที่ว่าเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่ารวมไปถึงอาจารย์มีเกี่ยวกับพวกภาพตัวอย่างมาให้เราดูด้วยใช่ไหมคะว่า
ครับผม
งานลักษณะนี้เนี่ยเขาทำกันแล้วทั่วโลกรวมไปถึงในประเทศไทยเองสถาปัตยกรรมไหนบ้างที่จะใช้เนี่ยสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าแบบไหนบ้างที่เขาทำแล้วแล้ววิธีการทำงานทำแบบไหนนะคะหากใครต้องการติดตามรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Changrukubaan ดอท คอม แล้วก็สามารถไลน์มาถามในส่วนของคอนกรีตหรือว่างานโครงสร้างได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะคะ สัปดาห์นี้เคและอาจารย์คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่เหมือนน้ำของเขาเนี่ยเลยเป็นข้อที่จะต้องระวัง ถ้าเราใส่คอนกรีตตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
แรงดันที่เกิดจากคอนกรีตมันดันเจ้าแบบด้าน